มื้อนี้เสนอเมนูเด็ด ผัดพริกแกงใส่หน่อไม้ ใส่หมูพร้อมบรรดาหมูสับกะหลาย ออกกะเพราพริกเฮาพร้อม ใบมะกรูดพริกกะข้างบ้านเฮานี่ละ อันเด้อครับเด้อมาส้มน้ำกัน แซ่บๆน้ำกันดัน กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ อืมหงายหวนๆเลยวะ วับนี่ เต็มที่ ข้าวเหนียวร้อนๆ ร้อนครับข้าวร้อน ข้าวเหนียวครับร้อนๆเลยบาด เรียบร้อย ใส่น้ำมันเข้าไปเนาะ โอ้ยใส่หลายแท้ ส่วงรอน้ำมันมันฮ้อนโขกมักพริกถา ตัดกล้วยนี่ครับพี่น้อง เวลามันจะบ่ขึ้นสูง ตัดออกแล้วมันปรุงใหม่ อันนี้ก็ทิ่มมันเป็นปุ๋ย ใส่พริกแกง อืม ใส่หมูใส่หมูบัด หมูแปดชั้น เพราะมันสามชั้นธรรมดานะแปดชั้นเลยหมู คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับเนาะ โอ้จะแซ่บขนาด เบิ่งสีเบิ่งสีโอ้ชัดเจน สีหน้าเจี๊ยะขนาดยังบ่ทันแล้วเด้อ เฮ็ดเองกินเอง อยากเผ็ดอยากได้เปรี้ยวอยากได้หวานก็เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวแซ่บ นี่ใส่หน่อไม้เข้าไปครับพี่น้อง หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ โคเล่โคเล่ใส่กันเดี๋ยวใส่น้ำได้จังหน่อยติดหม้อ ใส่น้ำใส่น้ำครับใส่น้ำ ผงนัวผงนัว ใส่ แม็กกี้ ซอสหอยเข้าไปเพิ่มรสชาติสีสันนัวแจ่บ ผงนัวผงนัว ใส่เครื่องปรุงแล้วโคเล่ครับ โคเล่มันคลุกเคล้าให้มันเข้ากันโอ้ยเก็บมามันจะไปแจกงานวัด <laughs> เอาโอเคครับเดี๋ยวรอให้มันเข้ากันแล้วก็ใส่ ผักอีตอกอีตูไว้บะโค้งมะกรูดพร้อมเสิร์ฟตัวเฮ็ดกับข้าวบ่ได้เฮ็ดยากเด้ ลมแห้งจังเนาะบาด ช่วงรอให้มันกดบุบๆเข้ามาเบิ่งบรรยากาศลมแห้งขนาดเลย สวน โรยใบมะกรูดเพิ่มสีสันหน้าตาจะกินในจังหน่อยนึง โอ้ ตรวจ ลูกโดดห้อยเข้าไปครับ เออ แซ่บปานโอ้ยเบิ่งกับฟดบุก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  ใส่กะเพราเข้าไปพร้อม มันจังหอมนะครับแค่นี้ก็เพิ่มรสชาติสีสันไปทางกินถ้ากินแล้ว โอ้หลายครับ กินประมาณสามขวดเงินเลยเฮ็ดมื้อนี้กินฮอดมื้ออื่น พร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวเอิ้นลูกชายมาเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟบอกมาเสิร์ฟ